คาเนโลกล่าวถึงครอว์ฟอร์ด โดยล่าสุดนั้นซาอูล คาเนโล อัลวาเรซแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทหลายสถาบันได้ออกมาเปิดเผยถึงความเป็นไปได้ที่เขาจะได้ขึ้นสังเวียนวัดหมัดกับทางเทอร์เรนซ์ ครอว์ฟอร์ดหรือไม่ โดยคาเนโลเขาได้กล่าวว่าผมไม่ได้คิดอย่างนั้น ผมไม่ได้บอกว่าการชกครั้งนั้นจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ สิ่งนั้นไม่สำคัญคาเนโลกล่าวสำหรับซาอูล คาเนโล อัลวาเรซเขามีโปรแกรมการชกในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ หรือเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กันยายนตามเวลาในประเทศไทยกับทางเอสกาเบลังกาและล่าสุดนั้น ดับเบิลยู บี โอ ก็ได้ออกคำสั่งให้ครอว์ฟอร์ดกับฟุนโดล่าเจรจาตกลงการชกกันแล้ว ซึ่งมีเวลา สามสิบ วัน แต่ถ้าไม่สามารถตกลงกันได้ ดับเบิลยู บี โอ ก็จะจัดให้มีการประมูลไฟต์ต่อไป ซึ่งก็เท่ากับว่าโอกาส big fight ระหว่างครอว์ฟอร์ดคาเนโลน้อยลงไปอีก ถ้าเกิดรอให้ไฟต์ระหว่างคาเนโลกับเบลังกาจบลงแล้ว ก็จะทำให้คู่ชกระหว่างครอว์ฟอร์ดกับฟุนโดล่ามีเวลาตัดสินใจไม่ถึง สอง สัปดาห์ในการบรรลุข้อตกลง ก่อนจะมีกระบวนการยื่นประมูลไฟต์จะเริ่มขึ้น หรืออีกอย่างก็คือเทอร์เรนซ์ ครอว์ฟอร์ดเขาอาจจะแค่ถอนตัวจากคำสั่ง ดับเบิลยู บี โอ ในครั้งนี้ เพื่อที่เขาจะรักษาความหวังที่จะได้ขึ้นชกกับทางซาอูล คาเนโล อัลวาเรซเอาไว้ หรือเขาอาจจะไปชกกับคนอื่น และสุดท้ายนั้นทางครอว์ฟอร์ดเขาอาจจะเลิกชกมวยไปเลยก็ได้นั่นเอง